นิทานลุงเต่าขอเสนอ นกพิราบพาเที่ยวโลก ตอนพระราชวังแวร์ซาย พีทบินเข้าสู่ประเทศฝรั่งเศส ขณะที่สายลมอ่อนพัดผ่านไร่องุ่นและทุ่งดอกไม้ กลิ่นหอมของลาเวนเดอร์ กลิ่นหอมของขนมปังอบใหม่ นี่แหละฝรั่งเศส พีทพูดพร้อมสูดลมหายใจลึก เขาบินต่อไปจนเห็นสิ่งที่อยู่บนปลายขอบฟ้าแวววาว พระราชวังแวร์ซาย โอ้โห ใหญ่เหมือนเมืองทั้งเมือง พีทตะลึง พระราชวังสีทองอร่าม ตั้งตระหง่านด้วยหอคอย หน้าต่าง และประตูประดับลวดลายวิจิตร เขาบินวนผ่านสวนสวยขนาดมหึมา น้ำพุเต้นรำกลางแสงแดด และเขาวงกตต้นไม้ตัดแต่งอย่างประณีต ที่นี่เคยเป็นวังของกษัตริย์ฝรั่งเศส มหาสมบัติแห่งประวัติศาสตร์และศิลปะ พีทเกาะอยู่บนรูปปั้นนางฟ้าในสวน สังเกตนักท่องเที่ยวที่เดินชม ห้องกระจกยาวสะท้อนแสงระยิบระยับ เด็กๆวิ่งเล่นท่ามกลางกลิ่นหอมของดอกไม้ หัวเราะด้วยเสียงใส มนต์เสน่ห์ของอดีตยังมีชีวิตอยู่ที่นี่ พีทพูดเบาๆ แล้วเขากางปีกออก แล้วกล่าวด้วยรอยยิ้มว่า คราวหน้าเจอกันที่นครวาติกัน